เอ้ยแม่เป็นจะได้นอนเอ้ยพ่อกับแม่ เออแม่ธรณีก็ได้ที่ปล่อยลูกปล่อยหลานมา ลูกหลานมันบ่ฮู้ดอกมันเด่นหยังผิดก็ปล่อยมา ยอมรับ ให้แต่ปล่อยลูกปล่อยหลานมา เอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ปล่อยมาปล่อย
บอกแล้วตัวใหญ่เราติดธุระแกไปไปทำธุระที่เชียงราย
เอ้ยอาเมยโมลูกเอ้ยยายมาหาแล้วลูก
นี่ยายานี่คือยายา
นายกกระสังไป ไปเคลื่อนรถอยู่ครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้าน อยู่ใกล้รบกวนนะอุปกรณ์หน่อยเก้าอี้โต๊ะ
โต๊ะเก้าอี้สมุดปากกา มันจะเป็นต้องใช้แล้วก็เดี๋ยวจะมีหลายทีมจากหลายจังหวัด เวลา ยี่สิบสองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ทีม safety เริ่มลง
ลึกยังนั่น ประมาณ ออกจากฝั่งลึกประมาณ สามเมตร
ยายยายยาย ยาย อย่าหลับเด้ออย่าหลับเด้อ ยาย ไหนผู้ชีพมายังคะ ไปก่อนยาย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  ไหน
ท่าม่วงครับท่าม่วงไหม
ดูอากาศให้หน่อย ทุกอากาศเท่าไหร่ มาแรงเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ
พบแล้วสองรายนะครับ
ตอนนี้พบแล้วสองรายนะครับ ทางจังหวัดยกเลิกได้เลยก็ได้นะครับ ยกคันเร่งได้เลย ตอนนี้เจอสองนะครับ เป็นเด็ก เด็กสองรายนะครับ ตอนนี้เจอนะครับเป็นเด็กชายกับเด็กหญิงนะครับสองราย เหลืออีกสามรายนะครับ เหลืออีกสามราย อันนี้ นี่หนึ่งรายหนึ่งราย
ทางไกลยกเลิกครับ ทีมที่เดินทางมาจาก
ทรายมันไหลทรายสไลด์ลงเลยนะครับไปยืนตรงนั้นผมยังดูดผมลงไปเลย
เอาวางวางขางวางขางเด้อวางขาง เอา ยกทั้งผ้าขาวเด้อ ทั้งผ้าขาวเนี่ยข้างล่างเอา
สิบเอ็ดนาฬิกา
ออกออกมาทำอะไรครับ
เขาออกมาเอาทราย
อืม มากี่คน
มาห้าคน
อืมก่อนออกจากบ้านเขาได้บอกอะไรทางทางทางพี่
อันนี้ไม่ได้อยู่บ้านไปตัดอ้อย
เขาเขาจะเอาทรายไปทำอะไรครับ
เขาจะเอาไปปูกระเบื้องอยู่ที่บ้าน
อ๋อก็เลยชวนกันมาชวน
ชวนเด็กๆมาเล่นน้ำมาเจอของนี่แหละกระเป๋ากับรองเท้า แต่ไม่เห็นคนรถมอไซค์ก็เห็นรถตุ๊กๆก็เห็นแต่ไม่เห็นคน
แล้วเอารถอะไรมาบรรทุกทราย
เอารถตุ๊กๆจ้าติดต่อไม่ได้
ประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับ พี่น้องเรานะครับที่มา มาเอาทรายนะครับที่ไปก่อสร้างนะครับซึ่ง ในลำน้ำมูลเนี่ยบางจุดมันจะเป็นตื้นบางจุดจะเป็นลึกนะครับบางครั้งเรามา พอมาเอาทรายเสร็จก็ลงเล่นน้ำพอลงเล่นน้ำเสร็จ ด้วยที่บางครั้งเราว่ายน้ำไม่เป็นอาจจะคิดว่าน้ำมันตื้นแต่พอมาเสร็จมันจะมีหลุมนะครับหลุมน้ำพอตกหลุมน้ำเสร็จก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กรณีที่ว่ายน้ำไม่เป็นอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับ พี่น้องเราที่มา มาขนทรายไปใช้นะครับซึ่งเป็น ทรายสาธารณะซึ่งใครก็มาขนได้เราก็ขนไปใช้นะครับไอ้นี้ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับเกี่ยวกับพี่น้องเรานะครับที่มาใช้ทรายก็ถือว่า น่าเป็นห่วงนะครับเกิดจากการที่มามาเอาทรายขึ้นรถเสร็จนะครับแล้วก็จะอาจจะไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวอะไรประมาณนี้นะครับ